ที่ฉันนานๆจะได้ส่งก็ได้นึก
โอเค มา
พี่นพแบบว่าอยากอะไรแต่อย่างเงี้ย
หนึ่ง
พี่ชันเอาผมลงไปหน่อยผมอยาก
กล้ามไม่ขึ้นกล้ามไม่ขึ้นเอากล้ามขึ้นหน่อยโอ้โหนั่นแหละ
พี่นพสิ
ลวงหน่อยพี่นพเท่าไหร่เนี่ย
อือหือ
มันอยากจะขึ้นไง
เป็นมัดมัดเออทำท่าเหมือนดึงนี่แบบเอ็นเอ็นตัวเอ็นตัวเอ็นตัว
พอกันอะมา
เอ็นข้างดิเอ็นข้างเอ็นเอ็น
เจ็ดสิบจริงๆโอ้ยทำไมไม่มีใครเชื่อว่าพุงผมใหญ่
กูเหนื่อย เอาหนึ่งสอง สามมองหน้าเออเรียบร้อยสวยงามสุดๆอ่าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
อะไรอะไร
เปล่าท่ากองท่ากอง
อะไรเลย สุดท้าย
เอฟเฟกต์ให้กองมันมีพลัง
เอ้ยเอาพี่นพ
มาถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวพยายามก่อน
ชาร์จแบตหมดแล้วนะ
เออแบตหมดก็เดี๋ยว
เฮ้ยไม่พี่นพเท่าไหร่เจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบจริงว่าผมก็เจ็ดสิบนะทำไมไม่ลงเลยวะ
อยู่ไหนอะ กล้องอยู่ไหนพี่นก เอาดันไว้แล้วเนี่ย
พี่ต้องถีบตัวขึ้นด้วยนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวลองให้ให้ปิ๊กอยู่ข้างล่าง
อ่า ก็เอาพี่ขึ้นได้ไหมล่ะ
อ๋อ
อยู่ที่จังหวะ
ว้า
ดันไว้เลย
จับอันนี้แม่งก็จะหักเฮ้ยหัวม้าก็จะหัก อ่า
Cut action เอ้ยเขาเรียกว่าถ่ายแล้ว
เปิดทำไม
เชะ เรียบร้อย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  มุมนี้สวยเผื่อตั้งเผื่อจะมีใครเอาอีก
ไอ้ยังตีขาอยู่
อ๋อ
จริงมีใครกระโดดอีกไหมเนี่ย เขาจะกระโดดกันก่อนอ่ะให้เขากระโดดก่อนนั้น
นะขึ้นดิขึ้นเอาโอ้พี่ฝาก เราเล่นทุกอย่าง
ไอ้เหี้ยโชว์พลัง
โอ้โหพลังงานกด
ว้าโอ้โห
เอวด้วยเอวด้วยเอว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 ขยับนิดหนึ่งปึ๊บดึ๊บขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอืด
โอ้ยถือนิดมือ
หิว หิวจัง
เอววะ
เร็วเร็ว
โอ้โอโอเคเรียบร้อย
นี่ไหน
โทษที
คนก็เดียว
เผลอเผลอตัวเผลอใจ
ไปมาไปมาอยู่
ปิดเล่นอะไรวะเนี่ย
เล่นเล่นมาโยงไง
มิดขี่กระต่าย
ไม่รู้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมีทั้งม้ากระต่ายกวาง
กระต่ายไปเลยกระต่าย
ขี่ไก่ด้วยโอ้โห
กระต่ายเหรอวะ ตายดูหน้า
เออ
ตายไปเลย ทำไร
กูกูไล่ไล่ไป
มา ทำหน้ามันๆหน่อย
กูไม่ได้กูด้วย
ไปเลยพี่ถ่ายไปเนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายอะไรวิดีโออ่ะ
สามตัว
ไอ้สัตว์มันขำไม่ถ่ายเออถ่ายดิ โอ้เขาไม่มาดูผมเขย่าหลงรูปมัน
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
นับก่อนนับก่อน
ก็ออกมาแค่จึ๊กเดียว เอายัง
เอายังเนี่ย
หนึ่ง
เอา
หนึ่ง
ไม่ดัง โอ้พอแล้ว
ไม่ถ้าทุกคนมาเห็นแบบสามคนพร้อมกันมันจะตลกมาก
เหนื่อยควบกันเหนื่อยเลย
ขอขอขอแนวนี้ขอแนวนี้อีกรอบนึงอีกรอบเอ้าสามมีฉัดฉัดอยู่ด้วยฉัดทำท่าหัวเราะที่ฉัดทำท่าหัวเราะ โอเค
โอ้โหต่อยกันยิกอ่ะ
จะได้รูปแม่งไม่ขยับว่ะรูปไม่ขยับยี่นิดนึงอย่างมัน
ก็อัดวิดีโอเลย